อุ้ย Wild Booster Win เลยนะคะ อันนี้ โอ้โห โอ้โห ขึ้นไวมาก ขึ้นไวมาก ถึงพันไหมเพื่อน สวัสดีค่ะ สนใจเดี๋ยวเจเจจะพาจะเอารายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ก็ดูก่อนได้นะคะ แล้วก็โอเควันนี้ก็มีเครดิตมาเล่นเกมนี้อยู่ที่ 1,000 บาทเนาะ แต่ว่ามันมีให้ซื้อ free spin ด้วยนะ เกมซื้อ free spin เกมนี้ถือว่าถูกมากเลยนะ อันเนี้ยต่ำสุดคือ มัน 450 บาทเองอะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาซื้อ free spin เนาะ เรา มาลองหมุนก่อนให้พอรู้นะคะว่ามันเล่นยังไง เพราะว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะ แล้วก็จะ bet ที่ 12 บาทนะคะ อ่ะไป เหมือนกับว่าเกมนี้เนาะ ตัว Y จะเป็นตัวสำคัญ นะคะ โอเค เรา โอเค Y ก็ถือว่ามาบ่อยมาบ่อย เดี๋ยวนะอะไรจ่ายแพงสุด 7 เลมอน สตรอเบอรี่ อ๋อ โอเค โอเค เมื่อรอบโบนัสตัว Y จะมีการสุ่มตัวคูณมาให้เนาะ โอเค เพราะงั้นเราต้อง เข้าโบนัสนะคะ มาลองดูเข้าแบบไม่ต้องซื้อ spin นะคะ จะเข้าไหมไม่รู้เหมือนกัน เอา <laughs> เฮ้ย เข้าง่ายอยู่นะ เดี๋ยวนะ Mega Boost ทำให้สัญลักษณ์ scatter ปรากฏขึ้น 5 ตัวเพื่อเพิ่ม ตัวคูณและรับ free spin เพิ่มอีก 5 ครั้ง 2 5 10 คูณเราจะทำงาน Ultra Boost ทำให้สัญลักษณ์ scatter ปรากฏตัว5ปรากฏขึ้น 5 ตัวเพื่อตัวคูณ ก็ต้อง Ultra Boost สิเพื่อน ใช่ไหม ป่ะ มา scatter ต้องเข้านะลูกสาว โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ต้อง โอเค scatter เข้า มา โอเค ขออีกอันนึง ไม่มาว่ะ ขออีกอันนึง โอเค มาละ โอเค แต่ว่าเราไม่ได้ spin เพิ่มหรอ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ นี่ไง โอเค โอเค big win มาแล้วจ้า180มา ขออีก3ตัว เข้าไหมวะ จะเข้าไหมวะ โอเค โอ้ย จะถึงไหมอ่ะ มันต้อง3อันดิ อุ้ย มา2เลยอ่ะ โอเค ขออีกอันเดียว ขออีกอันเดียว โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ เซ็ง ได้217โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราลองอีกอันหนึ่งเนาะ จะได้เมื่อกี้ ถ้าเพชรเข้าอีกอันหนึ่งเราน่าจะได้ไปต่ออยู่ อุ๊ย 4อันเลยเหรอ 4อันแสดงว่าแถมให้อันหนึ่งใช่ไหม แม่รู้สึกว่าอันนี้ผมมันจะคุ้มกว่านะ เราเอาตัวนี้แล้วกันนะ มาลองดูนะคะ มา โอเค ขอแค่อันเดียว เพชร ขอเพชรอีกแค่อันเดียวน้องสาว โอเค อุ้ยเพชรมาหน่อยเหอะ แถมมาหน่อยบ้าง โอเค แถมอยู่ มา อีก4อัน ใช่ไหม อีก4อัน ใช่ โอ้โห มา อีก3อัน น่าจะเป็นไปได้อยู่ โอเค อีก2อัน น่าจะเป็นไปได้อยู่ เป็นไปไม่ได้ละ เป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้โห ไม่มาว่ะ โอ้โห อันนี้ได้น้อยกว่าอันอีกอันหนึ่งเนาะ โอเค เราได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าเราจะเอาอีกอันหนึ่ง โอ้โห เข้าไหมเพื่อน ไม่เข้าว่ะ ก็ถือว่า scatter ก็มาง่ายนะเกมนี้ แต่รอบโบนัสมันต้องลุ้นเนาะว่าscatter จะเข้าไหมนะคะ แล้วก็ต้องเก็บ คือมันได้ spin แค่5ครั้งอะมันค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้ว แต่เราต้องมาลุ้นเพื่อที่จะเก็บเพชร เพื่อที่จะได้ตัว spin เพิ่มขึ้นเนาะ มา รอบ3 ไม่มาเลยว่ะ รอบสามมายากจัง โอ้โห รอบสาม <laughs> มายากจังอะเงินเหลืออยู่100 กว่าบาท โอ้โหเงินเหลืออยู่82 บาท รอบนี้ต้องปังนะเพื่อน ต้องปังนะเพื่อน <sighs> โอ้โห ล้างไม่ค่อยดีแล้วอะ ล้างไม่ดีแล้วอะ โอเคได้อยู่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 โอเค แต่เพิ่งได้แค่55 บาทเองอะ แล้ววายมาก็ไม่ค่อยแตกด้วยไงประเด็น โอ้โหอันนี้ยากละงานงอกละ โอ้โหเป็นไปไม่ได้อ่ะจริงๆ111 บาท อุ้ย Wild Booster Win เลยนะคะอันนี้โอ้โห โอ้โหขึ้นไวมากขึ้นไวมากถึงพันไหมเพื่อน สะ โอ้เราสุ่มได้คูณ50นะ <gasps> หุยโอ้ my god โอ้โห งงเลย เราเมื่อกี้เราได้ Wild Booster Win ตอนนี้เมื่อกี้มันสุ่มตรงนี้มาให้คูณ50หรอ หรือไง งงเหมือนกัน นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับเกมนี้นะคะกับ เกม Wild Booster นะคะ เมื่อกี้ได้คูณ 50 ก็ปุ๊บปุ๊บปังๆเลย แล้วก็มีเลข 7 ด้วยนะคะ เลข 7 ก็คือจ่ายแพงสุดแล้วเนาะกับเกมนี้ถ้าใครสนใจจะมาลองเล่นนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะแอดไลน์ที่ @99bkk นะคะ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ที่มุมซ้ายของหน้าจอนะคะ มุมซ้ายบนเนาะ แล้วก็อย่าลืม กิจกรรมของเรานะคะ ชวนเพื่อนมาสมัครหรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็สมาชิกใหม่สมัครตอนนี้รับทันที 30% เลยนะคะ แล้วก็ ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่องวันแจ็คพอตด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย